สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ มาพบกับช่อง New WenChan อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่หายไปนานฮะ ไม่ได้ลงคลิปมาเนี่ยน่าจะ สามสี่ เดือนแล้วล่ะนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นทรงแปลกตาไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่า บวชเพิ่งสึกนะครับ บวชข้ามปีเลยนะฮะ เพิ่งสึกอาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ Mazda เนี่ยเขาได้ประกาศเปิดตัวกระบะโฉมใหม่ ก็คือ All New บี ที ห้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการประกาศราคานะครับ รวมถึงสเปคต่างๆเนี่ยถือว่าออกมาค่อนข้างจะครบเลยล่ะนะฮะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่เป็นตอนเดียวเนี่ยราคา ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะฮะ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด สี่ ประตู ขับ สี่ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ผมทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์รูมนะครับว่าคันจริงเนี่ยจะสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในโชว์รูม Mazda แล้วนะครับ นี่คือ All New Mazda บี ที ห้าสิบ โฉมใหม่นะครับ โอ้ต้องบอกเลยว่า ตัวจริงเนี่ย สวยกว่าในรูปนะ เออ เอาจริงๆเนี่ยสวยกว่าในรูป ชัดเจนเลยเวลาโดนแสงโดนอะไรนะรู้สึกว่ามีมิติมากๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ High Racer เกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือว่าเป็นตัวยกสูง สี่ ประตูเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ คันนี้เนี่ยราคา แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สี่ประตูยกสูงที่มีราคาถูกที่สุดก็คือคันนี้แหละนะฮะ ออปชั่นจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ
Okay.
โอเค มาเริ่มจาก หน้าตากันก่อนดีกว่านะฮะ ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้แบบเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่เนี่ยให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาทุกรุ่นย่อยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ตัวตอนเดียวเนี่ยก็ให้ไฟหน้าแบบนี้มาเหมือนกันนะครับ ถ้าเรา ย้อนไปในโฉมที่แล้วเนี่ย Mazda เขาไม่ได้ให้ไฟโปรเจคเตอร์มานะฮะ รุ่นนี้น่าจะอัดอั้นพอสมควรนะฮะ ให้มาทุกรุ่นเลยนะครับ คือคันนี้เนี่ยเขา เอ่อเป็นการใช้แพลตฟอร์มจาก Isuzu ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเป็น Pickup Mazda คันแรกที่ใช้โคโดดีไซน์ทั้งคันนะฮะ ในโฉมที่แล้วเนี่ยก็มีกลิ่นอายของโคโดเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แต่คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าทั้งคัน แม้ว่ามันจะมีดีไซน์บางส่วนที่มันบังคับมาจากกระบะ Isuzu ก็ตามนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะฮะ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี ซึ่งตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็ ถือว่าคล้ายกับ D-Max แล้วก็ทรงเนี่ยผมดูแล้วนะ ผมว่ามันคล้ายกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม อ่า ทรงบริเวณนี้จะคล้ายกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ล้ออัลลอยนะครับ ต้องบอกว่า บี ที ห้าสิบ ใหม่เนี่ยได้ล้ออัลลอยทุกรุ่นนะครับยกเว้นตัวถังตอนเดียวนะฮะตัวนั้นเนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะ ส่วนตัวเตี้ยไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าสี่ประตูเนี่ยจะได้เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวถังแคบยกสูง จะได้ สิบเจ็ด นิ้วทุกรุ่นย่อย ส่วนคันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับจะได้ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วลายนี้นะฮะลายนี้ ยาง ขนาดของยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเป็นยาง เอช ที นะฮะ Bridgestone Dueler นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม กระจกมองข้างเนี่ยบอกได้เลยว่า <laughs> มันไม่ต่างไปจาก D-Max เลยนะฮะไม่ต่างไปจาก D-Max เลย นะแล้วก็เส้นสาย ขอบหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยมันคือ D-Max ทั้งหมดนะฮะมือจับประตูดีไซน์เดียวกันนะฮะแต่ว่าความแตกต่างในเรื่องของเส้นสายต่างๆเนี่ยผมว่า Mazda ตัวเนี้ย ทำได้ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะแล้วก็โป่งล้อเขาไม่เหมือนกับ Isuzu นะอ่าตัวนี้จะรู้สึกว่าจะอวบๆพองๆกว่า Isuzu มาหน่อยนะผมว่าเนี่ยเวลาที่มันโดนแสงอะไรเงี้ย มันสวยมากเลยนะ เออสวยมากสวยมากนะครับ อ่ะด้านท้ายนะฮะด้านท้ายเรามาดูด้านท้ายกัน ไฟท้ายนะครับไฟท้าย จะว่าไปแล้วทรงมันก็คล้ายๆ D-Max เหมือนกันนะถ้าเราดูด้านข้างแบบนี้นะครับ คือมันจะยาวไปด้านบนแล้วก็เฉียงลงมาด้านล่างนะฮะ คล้ายกับ D-Max ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นการบังคับดีไซน์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า D-Max ก็เป็นลักษณะนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาทำให้มันเป็นหยักนะฮะ D-Max จะทำให้เป็นหยักแต่ Mazda ไม่ทำหยัก ตัดลงมาเลยนะฮะตัดลงมาเลยนะครับ หน้าตาไฟท้ายจะประมาณนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลมๆนะ เหมือนกับรถยนต์ Mazda รุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอย ผมว่า มันมันก็ดีไซน์ง่ายๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากผมเชื่อว่านะต่อจากเนี้ยจะมีไฟท้ายแต่งสวยๆออกมาเยอะเลยล่ะนะที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยผมว่าถ้าใครซื้อ บี ที ห้าสิบ ตัวนี้ไปนะ รอไฟท้ายแต่งได้เลยนะครับผมว่าสวยแน่นอนนะฮะ ฝาท้าย มือเปิดนะครับมือเปิด มีกล้องซ่อนเข้าไปข้างในนะครับผม น้ำหนัก ไม่ได้ต่างไปจาก D-Max นะครับแล้วก็ใช้เหล็กค้ำ แล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์นะ โอเค นี่คืออีกหนึ่งจุดนะฮะที่มีความแตกต่างไปจากฝาแฝด Isuzu D-Max นะฮะก็คือกันชนท้าย D-Max จะทำกันชนท้ายแบบ built-in นะฮะก็คือจะเป็นการดีไซน์นะครับแล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นแบบติดกับตัวถังอะไรเงี้ยแต่สำหรับ Mazda ยังคงแบบทำเป็นแบบแยกชิ้นเหมือนเดิมอยู่นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ เป็นพลาสติกนะฮะอาจจะเป็นวัสดุอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่เหล็กนะครับไม่ใช่เหล็กมีการฝังเซ็นเซอร์สี่จุดไว้นะครับ Mazda รุ่นใหม่นะครับเขาจะ ชอบทำฟอนต์ที่มันแบบว่า ดูง่ายๆสบายนะฮะตัวนี้ก็เหมือนกัน High Racer นะฮะ High Racer เนี่ยก็คือเป็น โลโก้หรือว่าเป็นชื่อเรียกของขับสองยกสูงนะครับการดีไซน์ก็ เป็นฟอนต์แบบตรงๆไม่มีอะไรมากมายนะฮะ มันก็เหมือนกับไอ้ บี ที ห้าสิบ ตรงนี้แหละ นะครับ มีสามแผ่นนะครับสามแผ่น ไม่ต่างไปจาก D-Max เลยนะฮะ มาดูภายในกันบ้างนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของสี่ประตูยกสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะฮะแต่เบาะผ้าของเขาเนี่ย สวยนะ เออคือมีมีลายแล้วก็มีการ ทำเป็นแถบสีดำตรงนี้นะครับ ดูมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือน เบาะของ Ford Ranger Wildtrak ตัวแรกนะฮะ ในรหัสที่หกเนี่ยจะเป็นแถบสีส้มแบบนี้นะคล้ายๆกันเลยนะมาในโทนเดียวกันเลยแล้วก็ทรงของเบาะนะฮะ ไม่ต่างไปจาก D-Max เลยนะครับไม่ต่างไปจาก D-Max เลยนะมีการสามารถปรับได้หกทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเอนแล้วก็สามารถ พนักรองนั่งเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แผงข้างประตู อ่า ตัวนี้เนี่ย จะเป็นหุ้มคล้ายๆกับเป็นหุ้มหนังนะอ่าแล้วก็มีการเดินด้ายด้วยด้ายสีสีเทาๆนะครับตัวนี้จะเป็นการบุผ้า นะเป็นการบุผ้า นะ ไม่ต่าง อาจจะมีความแตกต่างจาก D-Max เล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะปรับ กระจกไฟฟ้านะครับพับกระจกไฟฟ้าได้นะฮะ ออโต้ฝั่งคนขับสำหรับกระจกหน้าต่างนะครับนอกนั้นก็แบบธรรมดาถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับมาดูข้างในกันชัดๆนะครับพวงมาลัยคันนี้นะฮะมาเริ่มจากพวงมาลัยเลยแล้วกันนะฮะ การออกแบบดีไซน์ต่างๆบอกได้เลยว่าไม่ต่างไปจาก D-Max นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังนะแล้วก็ การ เดินเส้นสายต่างๆนะครับจะมีความแตกต่างก็คือบริเวณตรงกลางนะจะทำเป็นทรงกลมแล้วก็มีโลโก้ Mazda ตรงนี้นะครับ มาตรวัดเขาจะมีหน้าจอแสดงข้อมูลนะครับ เอ็ม ไอ ดี จอสี ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นการบอกข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับคอนโซลหน้า ตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก D-Max เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะฮะช่องแอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทรงตั้ง คอนโซลด้านบนจะมีการหุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับมีการบุนุ่มมาให้ด้วยบริเวณอุโมงค์มาตรวัดแล้วก็บริเวณนี้นะฮะแต่ส่วนเนี้ย จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ปุ่ม ไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ หน้าจอสัมผัสคันนี้นะครับจะได้เป็นขนาด เจ็ด นิ้วอ่าถ้าเป็นตัวแพงกว่านี้จะได้อ่าได้ เก้า นิ้วเลยนะครับจะได้ เก้า นิ้วเลยนะฮะ ปุ่มควบคุมแอร์ต่างๆไม่ต่างไปจาก D-Max เลยแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มนะฮะ ทีนี้จะเป็น parking sensor นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ชะลอความเร็วขณะลงทางชันนะฮะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทางมันชันมากๆเนี่ยเราสามารถใช้ปุ่มนี้ได้นะครับ เกียร์ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดแล้วก็ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับใครที่ใช้ บี ที ห้าสิบ ตัวเก่านะฮะก็คือจะมีวงแหวนตัวนี้เอาไว้ดึงเวลาที่เข้าเกียร์ถอยนะครับนะครับก็คือเหยียบคลัตช์แล้วก็อูคลัตช์นุ่มมากนะฮะคลัตช์นุ่มมากแล้วก็ดึงวงแหวนตัวนี้นะฮะขึ้น ผลักไปซ้ายสุด ดันขึ้นไปด้านบนนี่คือเกียร์ถอยจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะมีกล้องมองหลังด้วยนะฮะ อ่าประมาณนี้ใช้งานไม่ยากนะครับเกียร์หนึ่งก็เข้าธรรมดานะครับ เข้าง่ายเข้าง่ายนะครับแล้วก็แต่ว่า ระยะ จะยาวกว่ารุ่นเดิมนะครับเพราะรุ่นเดิมเนี่ยชิดมากนะครับเข้าได้กระชับมากนะครับถือว่าเป็นกระบะที่ เข้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยได้กระชับที่สุดนะฮะเข้าปุ๊บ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 แต่นี่จะยาวมาหน่อยนะครับระยะการโยกจะยาวขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะมีนิดเนี่ยก็ก็เยอะอยู่เบรกมือธรรมดานะฮะอ่ากุญแจนะครับกุญแจคันนี้เนี่ย อ่าดูดีไซน์ก็คงจะรู้นะฮะว่าไม่ต่างจาก D-Max เลยนะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับคันนี้มีปุ่ม Start ให้นะฮะ ฝาเก็บของ บุนุ่มนะฮะหุ้มหนังเดินตะเข็บมาให้นะครับ อ่าประมาณนี้ ด้านบน ฝั่งผู้โดยสารจะมีกระจกสองหน้ามาให้ฝั่งคนขับมีไหมมีครับ อ่า มีให้เหมือนกันนะฮะ ที่เก็บแว่นตานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีมือจับบริเวณเสา A ทั้งสองข้างแล้วก็ เหนือศีรษะทั้งสองข้างนะครับด้านหลังก็มีมาให้เหมือนกันนะฮะโอเคโดยรวมประมาณนี้อ้อลืมไปนะฮะ คันนี้เนี่ย บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่นะครับจะไม่มีที่วางแก้วบริเวณคอนโซลหน้านะครับถ้าเป็น D-Max จะมีมาให้นะฮะฉะนั้นเนี่ย บี ที ห้าสิบ ถ้าใครอยากได้ <laughs> ที่วางแก้วตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีนะครับแต่นะครับแต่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  บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่ จะมีที่วางแก้วบริเวณคอนโซลหน้าให้หนึ่งรุ่นย่อยนั่นก็คือตัวถังตอนเดียวนะครับเพราะว่าตัวถังตอนเดียวเนี่ยเขาใช้คอนโซลหน้าของ Isuzu D-Max ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตอนเดียวถึงให้มานะครับเพราะว่าใช้ตัวเดียวกันกับ D-Max เลยพอตัวนี้เนี่ยเป็นการออกแบบโดย Mazda เองก็เลยไม่มีที่วางแก้วให้นะครับ อ่าและคันนี้จะมี การลื่นไถลมาให้ด้วยนะครับ อ่ามีมาให้ด้วยเป็นตัวสี่ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นให้มาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันฮะ อันแรกเลยคือจะมี มือจับให้นะครับมือจับโหนให้นะเวลาคือรถมันสูงไง อ่าก็มีมือจับบริเวณเสาบีมาให้อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับและดีมากนะแต่ผมไม่เข้าใจว่านิสสันนาวาร่าไมเนเชนที่เปิดตัวไปไม่นานเนี่ย ถอดอันนี้ออกทำไม คือเขาไม่น่าจะถอดออกคือมันมีประโยชน์นะผมว่าเออไม่น่าถอดออกนะครับ บี ที ห้าสิบ คันนี้มีนะฮะมี เข็มขัดนิรภัยด้านหลัง แบบยึดสามจุดทั้งสามที่นั่งนะครับแล้วก็จะมี ที่วางแก้วมีพนักพิงแขนนะครับแล้วก็เป็นที่วางแก้วในตัวนะครับและอย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ย มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะฮะเนี่ยมีแอร์นะฮะเย็น มีช่องวางของเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นช่อง ต่อ ยู เอส บี นะครับ นะประมาณนี้ นะ มือจับด้านบนมีนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับขึ้น แล้วก็พับลงได้แบบหกสิบต่อสี่สิบนะฮะ แล้วก็มี ที่เก็บของใต้เบาะ โอเคเข้ามานั่งด้านในนะฮะนี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งนะ เนี่ย ระยะยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับความกว้างขวาง เล็กรูมเนี่ยมีเหลือเฟือนะฮะ ความยาวก็ถือว่าระดับหนึ่งนะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็มี องศาที่เงยกำลังดีนะครับเงยกำลังดีความสูงกำลังพอดีไม่นั่งชันเข่าไปนะฮะแล้วก็พนักพิงด้านหลังเนี่ยบอกได้เลยว่า เออกำลังสบายนะ เอนระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เอนถึงขั้น ไทรทันแต่สบายกว่า revo แน่นอนนะผมว่า นั่งสบายกว่า Toyota revo นะครับแล้วก็บริเวณเหนือศีรษะเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ เหลือนิดนึง นะนิดนึง ใต้ฝากระโปรงจะซ่อนขุมพลังเดียวกับ All New D-Max เลยนะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี พร้อมเทอร์โบแปรผัน วี จี เอส ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เนี่ย จะมีในตัวท็อปขับ สี่ เท่านั้น ขับ สอง จะได้ หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมด แต่น่าเสียดายนะครับที่เรายังไม่มีโอกาสได้ทดลองขับนะฮะ เพราะว่ารถ test ออกไปโชว์ตัวข้างนอกนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นอีกคันที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการจัดออปชั่น โดยเฉพาะการออกแบบดีไซน์เนี่ยถือว่าโอเคละของแบบนี้มันก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับ แต่ส่วนตัวผมโอเคนะ แม้ว่าจะมีหลายๆอย่างเนี่ยไม่ต่างไปจาก Isuzu มากนักก็ตาม สุดท้ายต้องขอบคุณโชว์รูม Mazda อุบลพิจิตรเพชร สาขาเดชอุดมด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้เรามาชมคันจริงในวันนี้ และก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง New WenChan วันนี้ลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ